หนังดังแดนประดิบที่สร้างจากนิยายและการ์ตูนชื่อดัง กับ trailer บอกกล่าวเล่าขาน เมื่อคุณพ่อต้องเดินทางไปทำงานต่างประเทศ จึงต้องฝากลูกชายไว้กับน้าสาวที่เป็นครูให้ช่วยดูแล เป็นเหตุให้ต้องย้ายกลับมาเรียนที่บ้านเกิด ณ ห้องเรียนต้องสาปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งอนาเธอร์คำเตือนผู้ชมคนมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี หนังเรื่องนี้มีความโหดและภาพติดตาจะอยู่ในเกณฑ์สามกะโหลกจากห้ากะโหลก หนังมีเงื่อนงำเงื่อนงำให้คอยคิดวิเคราะห์และติดตาม อาจมีการอธิบายเพิ่มเติมในตัวหนัง เช่นบทพูดหรือเนื้อหา เพื่อให้ผู้ชมที่ไม่เคยดูการ์ตูนมาก่อนเข้าใจได้ง่ายขึ้น โปรดใช้พิธีเข้าฌานในการรับชม ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เมืองโยมิยามะ สิบเก้า เมษายน หนุ่มน้อยโคอิจิปอดทะลุจนต้องหามส่งโรงพยาบาล ในคืนที่ตนสลบผลิตยา ก็ได้ฝันถึงเด็กสาวคนหนึ่งและแม่ของตนเหมือนเป็นลางบอกเหตุอะไรบางอย่าง ระหว่างพักฟื้นก็ได้มีเพื่อนจากโรงเรียนมาเยี่ยม ตกดึกอาการดีขึ้นก็ได้พบกับเด็กสาวในฝัน ซึ่งบังเอิญขึ้นลิฟต์ด้วยกันแต่ลิฟต์นั้นเปิดในชั้นที่ไม่น่าจะมีคน ห้องดับจิตนั่นเองเด็กชายจึงถามไป เธอชื่ออะไรหรอแล้วมาชั้นนี้ทำไม ฉันชื่อเมย์พอดีเอาของที่เพื่อนลืมไว้มาให้ ทางที่ดีอะคุยกับฉันดีกว่าถามเพื่อนๆนายเดี๋ยวก็รู้เอง หลังเปิดเทอมสามเดือนโคอิจิก็ได้เข้าเรียนและแนะนำตัวหน้าชั้น โคอิจิถามถึงว่าคนที่นั่งริมสุดหลังห้องใครหรอ กลับได้คำตอบกลับมาแล้วกับเธอไม่มีตัวตน โคอิจิกลับถึงบ้านจนน้าเลโกะกลับมา แล้วเซอร์ไพรส์ว่าบังเอิญจังนะน้าได้เป็นครูผู้ช่วยห้องเธอแหละ ไหนๆก็เข้าโรงเรียนโมริยามะ ก็ควรรู้ข้อควรระวังสี่ข้อนะ ข้อแรกถ้าได้ยินเสียงนกบนดาดฟ้าตอนผ่านประตูลงชั้นล่างต้องก้าวซ้ายก่อน สอง นักเรียนชั้นปีสามห้ามเดินผ่านทางลาดหลังโรงเรียนเด็ดขาด สาม กฎในห้องไม่ว่ายังไงก็ต้องรักษาไว้ อีกข้อเรื่องที่บ้านกับโรงเรียนต้องแยกกันให้เด็ดขาด วันถัดมาขณะที่เพื่อนเล่นกีฬาในคาบพละ โคอิจิที่ร่างกายไม่แข็งแรงนั่งคุยกับเด็กสาวอีกคน เธอสารภาพว่าเธอฝืนกฎแอบไปล้มที่ทางลาดหลังโรงเรียน จนโคอิจิเห็นเมย์อีกครั้ง จึงรีบวิ่งมาหาเธอที่ดาดฟ้าพลันเกิดเสียงอีการ้อง เธอเปิดประตูเตรียมจะลงแล้วหันมาเตือนโคอิจิที่กำลังเจ็บหน้าอกว่าระวังตัวหน่อยก็ดีนะมันอาจจะเริ่มแล้ว จนได้มาที่ห้องพยาบาลแต่กลับไม่พบสาเหตุ เพื่อนชายคนหนึ่งกำลังจะเล่าเรื่องที่ครูศิลปะเคยเป็นครูประจำชั้นมิซากิ แต่เพื่อนคนอื่นๆเข้ามาห้าม แล้วในที่สุดเพื่อนชายสองคนก็เรียกโคอิจิไปเล่าอะไรบางอย่าง ความจริงเมื่อ ยี่สิบหก ปีก่อน มิซากิเข้ากันได้ดีกับเพื่อนแต่เธอก็มาเสียไป เพื่อนทุกคนในห้องและครูทำเหมือนเธอยังมีชีวิตอยู่ จนพิธีจบการศึกษา ภาพถ่ายรวมก็ปรากฏรูปเธอเป็นเงาลางๆด้วย เมื่อเล่าไม่ทันจบโคอิจิก็อาการกำเริบอาจเพราะตกใจกับเรื่องที่ได้ยิน หลังกลับจากโรงเรียนก็ได้ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล และถามพยาบาลที่สนิทกัน ซึ่งเธอชื่นชอบเรื่องลี้ลับออกมาคุณเชื่อเรื่องผีไหม ก่อนที่ผมจะมาโรงพยาบาลครั้งแรกมีเด็กผู้หญิงตายหรือเปล่า พยาบาลจึงรับปากว่าจะสืบให้ ระหว่างทางกลับบ้านได้เดินผ่านพิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาจึงเดินเข้าไปดู จนเมย์เข้ามาทักทำไมมาอยู่นี่ล่ะ แล้วเปิดตาข้างที่ปิดอยู่ให้ดู ฉันก็เหมือนตุ๊กตาหลังจากตาบอดแม่ก็ทำตาตุ๊กตามาใส่ให้โคอิจิเช็คที่นั่งจากใบตรวจแต่ที่นั่งของเมย์กลับถูกกากบาทและไม่มีชื่อเขียนเพื่อนร่วมชั้นสามคนโทรมาจากดาดฟ้าอีกตึกตรงนั้นไม่มีใครนั่งอย่ายุ่งกับคนตายนะเดี๋ยวก็ได้มีคนตายหรอกโคอิจิรีบวิ่งไปหาแต่ไม่พบใครจึงได้แค่สงสัยเขากลับมาบ้านแล้วระบายให้น้าฟังว่าทุกคนทำตัวแปลกไปรุ่งขึ้นขณะที่ภารโรงกำลังเผาขยะก็มีนักเรียนคนหนึ่งเรียกให้มาดูหลังคาโรงเรียนที่รั่วน้ำโคอิจิทำข้อสอบเสร็จแล้วรีบมาหามิซากิเมะจนเด็กสาวร่วมห้องซากุระกิเข้ามาห้ามหยุดนะทำแบบนี้จะมีคนตายแล้วเธอก็กลัวจนก้าวถอยหลังขณะเดียวกับที่ขยะที่เผาเกิดระเบิดแรงระเบิดทำให้เธอล้มตกบันไดถูกล้มที่วางตากอยู่แทงทะลุคอหอยก่อนตายได้พูดทิ้งท้ายเพราะเธอเป็นคนผิดเพื่อนคนอื่นๆรีบเข้ามาดูและบอกว่าเพราะมีคนทำผิดกฎกฎเหรอโคอิจิมาตรวจสุขภาพอีกครั้งจนได้รู้ว่าพยาบาลเป็นพี่สาวของมิซึโนะคุงเพื่อนร่วมห้องรุ่งขึ้นขณะกำลังนั่งในห้องเรียนมิซึโนะเดินผ่านอย่ามายุ่งกับพี่สาวฉันพอจะเดินตามก็มีสายเข้าจากซาชิกาวาระโคอิจิจึงรีบถามกฎคืออะไรมิซากิเมะเกี่ยวอะไรด้วยจนโดนเพื่อนข้างห้องหันมามองเจอกันที่สระเมื่อมาถึงเลิกยุ่งกับเมซะไม่ถึงจะอยากเป็นเพื่อนกับนายแต่ฉันต้องเลือกรักษากฎแล้วเขาก็เดินจากไปพยาบาลโทรมาแจ้งว่าคนที่ตายคือมิซากิเมะและนัดคุยรายละเอียดโคอิจิมาที่โรงพยาบาลแต่ขณะที่พยาบาลกำลังจะขึ้นลิฟต์ไปลิฟต์ก็เกิดร่วงจนกระจกในลิฟต์ปักกลางวางคิวร่วงล้มตายคาที่พร้อมประตูที่เปิดเมื่อโคอิจิเดินเข้าห้องเรียนในวันรุ่งขึ้นครูประจำชั้นและผู้ช่วยก็เดินออกไปทันทีเพื่อนในห้องไม่มีใครยอมคุยกับเขาจนพบกระดาษแผ่นหนึ่งใต้โต๊ะตอนนี้เขากลายเป็นบุคคลไร้ตัวตนอีกคนเขามาพิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาและถามเมย์ถึงเรื่องต่างๆนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันให้ทำเหมือนนักเรียนคนหนึ่งไม่มีตัวตนไม่ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ตามถ้าทำไม่ได้จะมีคนตายทั้งหมดเพื่อหยุดเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นทุกปีส่วนเหตุผลไม่รู้หรอกเมย์ชวนโคอิจิออกไปเดินเล่นถึงจะชอบตุ๊กตาที่คุณคิริโกะทำแต่ฉันไม่ชอบเขาเขาไม่ใช่แม่ฉันฉันมีลูกพี่ลูกน้องอยู่คนหน้าตาเหมือนกันมากและพวกเราก็รักกันมากด้วยจนเธอมาเสียไปคุณคิริโกะทำใจไม่ได้แม่ฉันจึงยกฉันให้คุณคิริโกะสงสัยอะไรอีกไหมเธอไม่มีตัวตนตั้งแต่เมื่อไหร่หรอตอนเปิดเทอมมีการจับฉลากนะมีเพื่อนคนหนึ่งจับได้แต่ไม่อยากเป็นฉันจึงอาสาเป็นแทนแล้วชีวิตที่ไม่มีตัวตนของเราทั้งคู่ก็เริ่มขึ้นทั้งวิ่งเล่นด้วยกันกินข้าวด้วยกันมิซากิทำไมต้องซ่อนตานั้นไว้เหรอสวยดีออกมันทำให้ฉันเห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็นจนโคอิจิอยู่เฉยไม่ไหวชวนเมย์มาช่วยกันหาข้อมูลด้วยกลัวว่าจะมีคนต้องตายเพราะความไม่รู้ของตนจนครูศิลปะมาพบเข้าเมื่อได้รู้ว่าทั้งคู่เป็นผู้ไร้ตัวตนจึงเล่าให้ฟัง ยี่สิบหก ปีก่อนเมื่อโยมิยามะมิซากิตายไปทุกปีหลังจากนั้นเรื่องก็เริ่มขึ้นนักเรียนของฉันคนหนึ่งได้ตายไปด้วยอุบัติเหตุเชือกสลิงบนเวทีรัดตัวตายหลังจากนั้นก็จะมีคนตายด้วยโรคร้ายอุบัติเหตุและอื่นๆรวมไปถึงครอบครัวและทุกคนที่เกี่ยวข้องของคนที่อยู่ห้องสามตอนแรกคิดว่าบังเอิญแต่พอจบการศึกษากลับเกิดเรื่องประหลาดขณะที่ฉันเช็คชื่อทุกคนในห้องพอถึงคนสุดท้ายเธอเป็นใครกัน มีคนเกิดมาคนหนึ่งคนที่ตายไปแล้วใครสักคนที่ตายไปในปีใดปีหนึ่งจะกลับมาในฐานะคนตายและทำให้เกิดเหตุการณ์ประหลาดนั้นอีกจะไม่มีใครรู้หรือจำได้ว่าคนนั้นเป็นใครราวกับรู้จักกันมาก่อนตัวคนที่ตายก็จำไม่ได้ว่าตายแล้วความทรงจำจะถูกแก้ไขคุณรู้วิธีแก้มันไหมคะทำได้แค่เฝ้ามองแต่จะให้ฉันปล่อยผ่านไปก็ทำใจไม่ได้เพื่อรักษาสมดุลจึงต้องให้คนหนึ่งในห้องเป็นคนไม่มีตัวตนนั่นคือหน้าที่ของเธอซึ่งเคยได้ผลเคยมีปีหนึ่งที่ไม่มีใครตายเคยแม้แต่ลองเปลี่ยนเลขห้องชั้นเรียนหรือย้ายกันไปเรียนอีกตึกแต่ก็ไม่ได้ผลแล้วก็อีกปีหนึ่งที่คนตายกันไม่กี่คนเพราะคำสาปจบหลังจากทำพิธีกรรมที่ศาลเจ้าเมย์และโคอิจิเดินกันไปคุยกันไปถ้าในปีนั้นทุกคนยอมรับในการจากไปคงดีกว่านี้จนโคอิจิเก็บไปฝันแม่ครับไม่อยากเชื่อเลยว่ามีคนตายในหมู่เราหรือคนตายคือผมโคอิจิบอกกับเมย์ถ้าคนที่ตายคือเราคนใดคนหนึ่งล่ะโคอิจิไม่ใช่หรอกฉันมองเห็นสีของคนตายตอนที่ฉันได้ตาตุ๊กตามาก็เริ่มเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นทั้งตอนงานศพญาติฉันคงน่ากลัวใช่ไหมล่ะคนที่กลัวน่ะมิสกิต่างหากทั้งที่ไม่อยากจะเห็นเป็นผมคงกลัวมากวันที่หกกรกฎาคมที่บ้านของครูประจำชั้นครูกำลังป้อนข้าวให้แม่ที่นอนป่วยแล้วไฟเกิดดับจนสะดุดล้มด้ามจับช้อนแทงเข้าทะลุเบ้าตาเราเดินไปชนเสาห้องจนแทงทะลุมิดด้ามเลือดไหลนองจากตานอนชักน้ำลายฟูมปากตายสนิทรุ่งขึ้นเพื่อนชายคู่หนึ่งกำลังปั่นจักรยานแล้วคุยกันว่าเรื่องคำสาปมันก็แค่เรื่องไร้สาระจนปั่นมาถึงทางแยกเพื่อนชายหัวฟูยามาดาเกิดเบรกไม่ได้ถูกรถเก๋งขับชนดับคาที่เพื่อนอีกคนปั่นหนีจากเหตุการณ์เพื่อนในห้องเรียนเริ่มถกเถียงกันรักษากฎไปก็ไม่ได้อะไรถ้าไม่มีนักเรียนย้ายมาใหม่ก็คงดีเดี๋ยวพูดถึงคนที่ไม่มีตัวตนเซ่เพราะนายนั่นแหละไม่ยอมบอกกฎให้หมอนั่นรู้หยุดเถอะยามาดะเขาไม่ต้องการแบบนี้เอาแต่โยนความผิดกันคงไม่ได้อะไรขึ้นมาเมย์กับโคอิจิที่แอบฟังจึงต้องการจะทำอะไรสักอย่างเราต้องรู้ทุกเรื่องที่ครูศิลปะชิบิกิรู้แล้วแอบไปรื้อเอกสารจากห้องลับของอาจารย์แล้วนำมาตรวจดูพบรูปถ่ายที่น้าเคยเป็นนักเรียนอยู่ห้องนั้นเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่แม่มาคลอดตนและเสียชีวิตที่เมืองนี้ตอนดึกเลโกเปิดดูแฟ้มหนังสือรุ่นบังเอิญพบภาพถ่ายตอนทัศนศึกษาปีหนึ่งเก้าแปดสามวันต่อมาโคอิจิบังเอิญเห็นคนในตึกเก่าจึงชวนเมย์ไปดูด้วยกันเมื่อกำลังแอบดูคนดังกล่าวก็รื้อค้นข้าวของจนกระจัดกระจายเมื่อเขาออกไปโคอิจิเข้ามาค้นต่อจนบังเอิญเจอเทปม้วนหนึ่งในเทปบอกว่าผมบังเอิญฆ่าคนไปคนหนึ่งแต่ศพนั้นก็หายไปไม่มีใครจำได้จนทั้งคู่มาหาเจ้าของเทปเปิดฟังต่อหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็จบลงต้องส่งคนตายคืนสู่ความตายทุกอย่างก็จบเจ้าของเทปใช้เวลาสักพักกว่าจะเริ่มจำได้ว่าตนเป็นคนอัดเหมือนความจำหายไปคนตายในห้องต้องฆ่าอีกครั้งสินะไม่อยากฆ่าใครเลยจนครูเลยโกรธเรียกทุกคนนั่งที่แล้วชวนทั้งคู่เข้ามาด้วยเพื่อช่วยกันหาทางออกแล้วเสนอให้ทุกคนไปทัศนศึกษามีปีหนึ่งคนตายไปห้าคนแต่หลังทำพิธีกรรมที่ศาลเจ้าก็ไม่มีใครตายอีกแปดสิงหาคมรถบัสล้อหมุนจนมาถึงที่พักเจ้าของที่ได้ล็อกเชือกจูงเรือไว้กับต้นไม้ ที่โต๊ะในโรงอาหาร เพื่อนชายสองคนได้กลับมาคุยกับเมย์และโคอิจิเพราะคิดว่าการไม่มีตัวตนไม่ได้ผล จนเพื่อนหญิงผมดำสั้นกับ twintail สองคนเดินมาหาเรื่อง โทษเมย์กับโคอิจิที่ทำให้คนอื่นต้องตาย จนทั้งคู่ต้องหนีออกมา เมื่อทั้งคู่อยู่ลำพังในห้องอาหาร เพื่อนชายคนหนึ่งมาเห็นเขาและแอบสงสัยทั้งคู่ เลยไปรื้อกระเป๋าของโคอิจิแล้วแอบฟังเทป แล้วกระจายข่าวบอกต่อกัน คนที่รื้อเจอเทปโทษว่าโคอิจินั่นแหละคือคนตาย เพื่อนชายที่ใส่สเวตเตอร์อาสาไปบอกคนอื่น โดยไปบอกสาวสองตัวปัญหาเมื่อคู่ แล้วตัดสินใจจะอยู่ด้วยกันในห้องสามคนจนถึงเช้า เพราะกลัวตาย เมื่อสาว twintail ล็อกประตูห้องหลอดไฟเกิดแตก สาวห้าวเป้งผมสั้นจึงโทษเธอพ่อหนุ่มคาซามิที่มาบอกพยายามห้ามกับโดนเหมารวม สายไฟนอกหน้าต่างห้องเกิดขาดเองและกดแกว่งไปมา แม่เมโทรมาหาเพราะเป็นห่วงเรื่องดวงตาและเรื่องอื่นๆ เธอก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้มีแค่แม่ที่เป็นห่วงเธอวางสายและตัดสินใจเปิดผ้าปิดตาออกโคอิจิจะนำเทปไปให้อาจารย์ฟังแต่กลับหาไม่เจอ เพื่อนชายเสื้อเหลืองลายทางโทรมาบอกว่าแย่แล้วฉันได้ฟังเทปนายและคิดว่าโมริซากิสาว twintail เป็นคนตาย จึงฆ่าเธอแต่เธอไม่หายไป เมื่อได้ยินทั้งสองจึงรีบตามไปช่วย แต่สังขารโคอิจิไม่ไหวจึงตามไม่ทัน เมื่อรู้สึกเอะใจก็โดนหนุ่มที่ขโมยเทปซึ่งดักอยู่พุ่งเข้าใส่พร้อมมีดแต่ฟันพลาดโดนท่อแก๊สรั่วเมตามหนุ่มเสื้อลายทางมาทัน ทั้งหนุ่มและสาวห้าวต่างโทษกันว่าอีกฝ่ายเป็นคนฆ่า จนหนุ่มลายทางรู้สึกผิดวิ่งโดดออกจากหน้าต่างกลับไม่รู้ตัวว่ามีสายไฟขาดอยู่ โดนลัดและช็อตดับอนาถเมวิ่งหนีสาวห้าวที่ไล่จะฆ่าเธอ จนจะถึงเรือแต่เรือกลับลอยไปเหมือนไม่ได้มัดไว้ เชือกที่ผูกล่ามเรือก็เกิดขึงกับต้นไม้แน่นราวกับมีชีวิตจนสาวที่วิ่งไล่พุ่งชนเข้าคอขาดกระเด็นโคอิจิคอยระวังและหลบมีดที่เหวี่ยง จนเมย์เข้ามาช่วยใช้ถังน้ำทุบเข้าหลังหัว แล้วพากันหนีออกมา มิซึโนะที่โดนฟาดไม่ได้สติ ก็โกรธไล่ฟันมั่วจนเกิดประกายไฟและระเบิดไป จนทำให้ไฟไหม้ผู้ผู้ช่วยจึงสั่งให้ทุกคนรีบออกจากอาคารไปที่ลานจอดรถ เมย์เริ่มมองครูสาวด้วยท่าทางแปลกๆ หนุ่มสวิตเตอร์ที่พาสาว twintail หนีก็มาเจอกับครูศิลปะ แล้วได้บอกอาจารย์ ทุกคนพยายามหาคนตายถ้าฆ่าแล้วทุกคนจะปลอดภัย แล้ววิ่งหนีกันต่อ สาวคนหนึ่งล้มลงจนทำให้ชายที่วิ่งตามเธอมาสะดุดล้มเธอตกราวระเบียงไป หนุ่มคนหนึ่งที่ล้มอยู่กลางป่า เมื่อได้สติขึ้นมาก็พบว่ามีแท่งไม้แหลมแกว่งอยู่เหนือลำตัวของตนจึงพยายามคลานหนีร้องขอให้คนช่วยเหลือเพียงไม่กี่คนที่ยังออกมาไม่ได้รวมถึงมิซากิเมะเธอรับสายโคอิจิหาพบแล้ว แล้วสายก็ตัดไป โคอิจิเข้ามาเห็น เมย์กำลังเงื้อจอบจะฟาดหน้าของตน อย่าห้ามนะเขาคือคนตายฉันเห็นสีเขาจนครูศิลป์มายื้อแย่งจากมือเธอ เลโกะฉวยจังหวะนี้ไปครูศิลป์ไล่ตามจนทันเพื่อถามทำไมกันทำไมต้องมีคนตายด้วยพยายามถามเพราะอยากรู้ราวที่ทั้งคู่พิงอยู่เกิดหลุดจนครูศิลป์พัดล่วงไป โคอิจิพยายามช่วยนะเรโกะจนได้เข้าใจว่าแม่ที่เสียไปพยายามเข้าฝันเพื่อเตือนบอกบางอย่างส่วนน้าก็ถูกแก้ความทรงจำจนไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้วสุดท้ายเมื่อยื้อไม่ได้จึงปล่อยมือหลานเพื่อให้หลานรอดตนล่วงลงสู่กองเพลิงเมื่อคนตายคืนสู่ความตายทุกอย่างก็จบลงประตูที่เปิดไม่ได้ก็เปิดออกไม้ที่แกว่งอยู่ก็ล่วงหล่นลงหลังออกมาได้โคอิจิสำลักควันจนสลบไปตื่นอีกที ยี่สิบห้า สิงหาคมทุกคนนอกจากเมและโคอิจิไม่มีใครจำครูเลโกะได้โคอิจิได้บันทึกเทปไว้เพื่อนร่วมห้องถ่ายภาพรวมรุ่นกับมีเงาเลือนลางของอาจารย์เลโกะโคอิจิอัดเทปให้รุ่นน้องโดยเชื่อว่าอาจจะมีฉากจบที่ดีกว่าหลังจากนั้นโคอิจิก็ได้บอกลาเมก่อนจากโดยที่มิสกิเมโบกมือส่งลาเมษายนปี สองพันสิบสอง มีรุ่นน้องสาวคนหนึ่งได้เทปจากคนแปลกหน้าที่ยืนอยู่ทางเข้าโรงเรียนหรือก็คือโคอิจินั่นเองคนที่ได้เทปไปนั่งโต๊ะเดียวกับที่เมเคยนั่งเมื่อนักเรียนทุกคนเข้าห้องอาจารย์ที่เช็คชื่อกับเบนอาจารย์ชิบิกิที่เสียไปแล้วได้เปิดเล่นเองระวังด้วยนะสำหรับเรื่องนี้นะครับในช่วงต้นเรื่องเนื้อหาจะคล้ายกับในการ์ตูนซึ่งในการ์ตูนจะมี สิบสอง ตอนกับ โอ วี เอ อีกหนึ่งส่วนกลางๆไปๆจะเริ่มต่างออกไปแต่โครงเรื่องโดยรวมถือว่าคล้ายกับในการ์ตูนหากเทียบกันแล้วการ์ตูนสนุกกว่าโหดกว่ารายละเอียดครบครันกว่าแต่เดินเรื่องค่อนข้างช้าแต่ถ้าอยากให้ผมนำมาเล่าผมก็สามารถเล่าให้กระชับจบเร็วสนุกกว่าไปดูเองได้ครับหากคุณผู้ชมสนใจโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าผมสามารถเล่า สิบสอง ตอนจบในคลิปเดียวได้เลยครับส่วนตอนพิเศษอีกตอนอาจจะแยกต่างหากหรือทำเสริมท้ายคลิปในเรื่องของรายละเอียดกับใจความสำคัญในหนังตัดไปค่อนข้างเยอะแต่ก็ต้องเข้าใจครับเพราะเวลามีจำกัดแต่ในคลิปนี้ผมได้เสริมในส่วนที่สำคัญหรือขาดหายไปและอธิบายให้เข้าใจง่ายขึ้นครับหากพูดถึงความต่างของหนังกับการ์ตูนในส่วนของเนื้อหาการ์ตูนที่ผมจะอธิบายเพิ่มนี้ความโหดของการ์ตูนจัดอยู่ในระดับ สิบแปดถึงยี่สิบ บวกเลยทีเดียวโหดติดตาและมีฉากฆ่าตัวตายในระดับ สามจุดห้าถึงสี่ กะโหลกเลยทีเดียวซึ่งโหดกว่าในหนังแล้วในส่วนที่ผมเสริมไปทั้งในหนังและก็ในการ์ตูนที่จะอธิบายต่อไปนี้อาจจะมีผิดพลาดบ้างเล็กน้อยหรือถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะผมเล่าเสริมมาจากที่เคยดูมาครับซึ่งนานพอตัวเริ่มฉากแรกในหนังจะไม่มีฉากที่ตัวแทนห้องทั้งสามเอาของไปเยี่ยมพระเอกมีแค่ตอนบอกขอบคุณตอนพระเอกเข้าเรียนวันแรกถ้าผมไม่อธิบายเพิ่มก็อาจจะมีงงกันบ้างว่าขอบคุณใครตอนเจอนางเอกที่โรงพยาบาลครั้งแรกเมื่อออกจากลิฟต์นางเอกไม่พูดสักคำว่าจะไปไหนจะเอาของไปให้ใครแต่จากไปเฉยๆในพิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาแท้จริงแล้วจะสวยกว่าในหนังและมีชั้นใต้ดินส่วนที่เป็นบ้านอยู่บนชั้นสองมีคุณยายนั่งเฝ้าตรงทางเข้าถ้าจำไม่ผิดครั้งแรกที่เข้าก็เพราะสะกดรอยตามนางเอกไปด้วยความสงสัยหากจำไม่ผิดหลังพยาบาลนัดเจอกับพระเอกที่ถามเรื่องว่ามีใครตายก็ได้มาเจอและนั่งคุยกันแล้วแจ้งพระเอกว่าคนที่ตายคือมิสกิเมะหลังจากนั้นก็ได้มีการโทรคุยกันต่อเป็นครั้งคราวแล้วพยาบาลก็ตกลิฟต์ตายคาสายโทรศัพท์เมื่อเริ่มเห็นว่าการไร้ตัวตนไม่ได้ผลก็เริ่มมีกลุ่มเพื่อนในห้องที่เชื่อใจและช่วยเหลือกันช่วยกันสืบหาเบาะแส และไปเที่ยวชายหาดต่างจังหวัดในช่วงปิดเทอมด้วยเชื่อว่าหากพ้นจังหวัดนี้ไปคงไม่เกิดคำสาปอะไรแต่ก็ตายอีกหนึ่งศพโดนเรือชนจนจมน้ำต่อด้วยใบพัดตัดล่างเละขณะกำลังว่ายน้ำและมีอยู่สามครั้งที่พิธีกรรมจบลงโดยไม่มีคนตายหรือคนตายน้อยรวมถึงเรื่องที่เคยมีการเปลี่ยนเลขห้องหรือย้ายตึกเรียนซึ่งผมกล่าวเพิ่มให้ในหนังแล้วครับครูประจำชั้นแท้จริงแล้วก็ไม่ได้ตายที่บ้านแต่ทนไม่ไหวกับภาวะทางบ้านที่แม่ป่วยนอนติดเตียงพยาบาลรวมถึงภาระที่ต้องดูแลเด็กๆในห้องต้องสาปที่ไม่รู้ว่าใครจะตายเมื่อไหร่จนเริ่มไม่เป็นตัวเองเหมือนโดนสะกดเงียบขรึมไม่พูดไม่จาสองสามวันฆ่าแม่ตัวเองแล้วพกกระเป๋าใบใหญ่คล้ายกระเป๋ากอล์ฟมาโรงเรียนพร้อมบอกคุณครูคนอื่นว่าผมจะจบเรื่องนี้เองและแล้วเวทีหน้าห้องกลางคาบโฮมรูมก็หยิบมีดอิโต้ใบใหญ่จากกระเป๋าค่อยๆแทงบิดบิดคว้านดันจ้วงเข้าไปที่ลำคอจนเลือดพุ่งมีดทะลุหลังคอหอยแต่ไม่ร้องสักแอะต่อหน้านักเรียนทั้งห้องตกดึกที่พักคนดูแลมีสองคนผัวเมียเหมือนโดนอะไรบางอย่างสะกดเผาห้องครัวแล้วถือมีดไล่ฆ่าคนเทปที่เก็บเอาไว้ก็ไม่รู้หลุดไปได้ไงมีนักเรียนหญิงคนหนึ่งใช้เครื่องกระจายเสียงเปิดเทปนั้นจนทำให้นักเรียนไล่ฆ่ากันเองเพราะอยากเอาตัวรอดโดยเฉพาะคนที่โดนหมายหัวเป็นพิเศษคือโคอิจิกับเมในตอนท้ายก่อนจบเมเพิ่งมานึกได้ว่าบังเอิญเห็นครูเลโกะถูกคนร้ายลวนลามแล้วพยายามขัดขืนจนตกแม่น้ำตายรวมถึงห้องเรียนทุกห้องปกติจะมีครูประจำชั้นแค่คนเดียวแต่ที่ห้องเรียนต้องสาปตอนนี้กลับมีครูผู้ช่วยอีกคนผนวกกับดวงตาของเธอที่มองเห็นคนตายได้ทำให้ยิ่งมั่นใจส่วนครูเลโกะหนีไปไหนไม่ได้เนื่องจากโดนของหล่นทับขาอีกเรื่องที่หนังไม่ได้บอกคือมิซากิเมสลับตัวกับลูกพี่ลูกน้องที่เสียไปทั้งหมดที่ผมกล่าวมาหากคุณดูในหนังแล้วเอ๊ะมันก็มีนี่นามันเป็นเพราะผมอธิบายเพิ่มเสริมให้ครับหากใครอยากให้เล่าฉบับการ์ตูนซึ่งรับรองว่าสนุกกว่าหนังแน่นอนก็เสนอกันแสดงความสนใจเม้นกันเข้ามาหรือพิมพ์บวกหนึ่งเข้ามานะครับหรือจะกดไลค์กันเยอะๆก็ได้ถ้าเห็นว่ามีคนสนใจเยอะผมก็จะนำมาเล่าครับแต่ถ้าคนสนใจน้อยผมขอไม่นำมาเล่านะครับเพราะว่ากลัวจะเบื่อจากการที่ดูฉบับหนังมาแล้วสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดหากใครสนใจอะไรเป็นพิเศษก็แจ้งเรามาได้นะครับถ้าหาได้เราก็ยินดีนำมาเล่าหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องของเราไลค์แชร์บอกต่อกันเยอะๆนะครับหรือสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ด้วยการโดเนทมาที่เลขบัญชีใต้คลิปนี้ได้เลยครับและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆสามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ครับขอบคุณครับ